คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามารู้จักกับโครงการดีๆนะครับในการอนุรักษ์ต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่อยู่รอบตัวเราในบ้านเราในพื้นที่ของเรา แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ในเมืองทั่วไปนะครับอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และก็ช่วยกันดูแลต้นไม้ที่อยู่รอบตัวเรานะครับผมอยู่กับทางคุณอรยาสูตบุตรนะครับเป็นผู้ประสานงานและเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโครงการ Big Trees Project สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอรยาเล่าให้ฟังว่าโครงการ Big Tree Project มีมา 10 ปีแล้วเราพอจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับว่าเป็นโครงการที่ช่วยกันดูแลช่วยกันอนุรักษ์ต้นไม้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีหน้าที่ทำอะไรยังไงอีกบ้างครับ
ภารกิจหลักของกลุ่ม Big Tree เนี่ยค่ะก็เลยเป็นการที่จะเผยแพร่นะคะเป็นกระบอกเสียงให้กับต้นไม้ใหญ่ว่าจริงๆแล้วต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีประโยชน์มากมายกับคนในเมืองเพราะฉะนั้นถ้าทุกๆฝ่าย
อือฮึ ครับ อืม
มีความรู้ที่ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันเผยแพร่ว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีประโยชน์และต้องดูแลเขาให้ดีอย่างไรเนี่ยเขาก็จะกลับมาดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ
ครับ ครับ อืม
ของคนที่อยู่ในเมืองนะคะอีกที
อืม
ค่ะ
ความสำคัญของต้นไม้ใหญ่ในกรุงนั้นมีความสำคัญมากแน่นอนว่าเรื่องของการช่วยฟอกอากาศเรื่องของพื้นที่สีเขียว
ใช่ ใช่ค่ะ
ความน่าเป็นห่วงของกรุงเทพหรือว่าเมืองไทยเนี่ยต้นไม้สีเขียวพื้นที่สีเขียวมันน้อยมากแค่ไหนยังไงครับตอนนี้จะได้เห็นปัญหา
ไอ้ส่วนที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า พื้นที่สีเขียวของกรุงเทพเนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างจะไปในทาง ลดลง
อืม
นะคะส่วนที่จะเพิ่มได้มากที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มสวนสาธารณะ
ครับ
ของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งก็มีความพยายามอย่างมากเพียงแต่ว่าที่ในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
มันจะหายากมากๆที่มันจะมีสวนสาธารณะใหม่และเป็นขนาดใหญ่
ครับ อือฮึ
ที่อยู่ในเมืองค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการไปเพิ่มสวนสาธารณะหนองจอกบ้างนะคะ
อืม อืม
มีนบุรีอะไรเงี้ย
พื้นที่รอบนอก
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งดี
ครับ
ดังนั้นในเมื่อพื้นที่สีเขียวและต้นไม้ใหญ่ในเมืองเนี่ย
ครับ
มันมีความเสี่ยงที่มันจะลดลงอีกเนี่ยนะคะเราก็เลยจะต้องช่วยกันดูแลที่มันมีอยู่ทั้งในสวนสาธารณะ
อืม อืม
ทั้งในพื้นที่ที่เป็นกึ่งเอกชนหรือว่าเป็นพื้นที่ที่อย่างเช่นอย่างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงเรียนเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นกึ่งเอกชนกึ่งสาธารณะซึ่งให้คนทั่วไปเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
วิธีการที่จะดูแลรักษาให้ถูกต้องเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องอะไรคะมีความเข้าใจ
ครับ
นิดนึง
ผลงานที่ทางกลุ่ม Big Trees ได้ทำงานอย่างหนักตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เป็นผู้ปิดทองหลังพระให้กับกรุงเทพได้มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น จาก 3 ตารางเมตร เป็นราว 6 ตารางเมตรต่อคนในปัจจุบัน จากการเข้าไปทำงานร่วมกับหน่วยงานทั้งกรุงเทพมหานคร ไปจนถึงการไฟฟ้านครหลวง และสำคัญนะครับก็คือทุกๆ คนที่ช่วยกันบอกกล่าว เป็นหูเป็นตา หากเห็นต้นไม้กำลังจะถูกตัด ก็ช่วยกันแจ้งข่าว เรียกว่าไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้ แต่เขาได้ช่วยกันปลูกจิตสำนึก ให้ทุกฝ่ายช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ประชาชนเนี่ยซึ่งช่วยกันเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังวิธีการตัดแต่งต้นไม้ที่ไม่ถูกต้อง
อืมอืม
แล้วก็มากไปกว่านั้นถ้าตอนนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เริ่มแล้วคือ
ครับ
เรามีอีกการอบรมอีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งดำเนินมาแล้ว
อืม
10 กว่ารุ่นเนี่ยร่วมกับทางธรรมศาสตร์เนี่ย
ครับ เป็นรุกขกร
ก็คือใครอยากเป็นรุกขกรอาชีพ
อา
เอาแบบไม่ต้องทำทุกวันก็ได้คือพอมีความรู้ไว้นะคะ
ครับ
จะกลับไปทำที่บ้านตัวเองในบ้านเลย
อืม
หรือว่าจะที่ชุมชนที่จังหวัดดั้งเดิมที่ตัวเอง
ครับ
มีรกรากอยู่นะคะ
คุณผู้ชมนั้นไม่ต้องมีความรู้ใดเรื่องต้นไม้เลยก็ได้นะครับ เพียงแค่อายุ 17 ปีขึ้นไป สุขภาพแข็งแรง สามารถปีนต้นไม้ได้ คือคุณสมบัติแค่ 2 ข้อเท่านั้น ที่ Big Trees เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาเป็นรุกขกรอาสา และอีกข้อก็คือแค่ต้องคอยติดตามให้ดีนะครับ เนื่องจากว่าเขาจัดอบรมเพียงแค่ปีละ 3 ครั้ง ประกาศเมื่อไหร่ก็คนสมัครเต็มภายในวันเดียวเท่านั้น ด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงเผลอๆในการเป็นหมอต้นไม้ก็สามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้อีกด้วย แต่หากใครสมัครไม่ทัน หรือไม่มีเวลา หรือจะไม่มีแรงนะครับ ก็ยังสามารถช่วยกันและเป็นส่วนหนึ่งได้เช่นเดียวกันครับ
อย่างประชาชนทั่วไปคิดว่าอุ๊ยฉันจะไปปีนต้นไม้ก็ไม่ไหวมั้งหรือบางทีจะให้ไปอะไรคะ
อืมอืม
ไปบอกกทมกฟนว่าเฮ้ยคุณตัดแบบนี้บางคนก็อาจจะไม่กล้า
อืมอืมอืม อืม
ก็อย่างน้อยๆเนี่ยค่ะตัวเราเนี่ยลองศึกษาจากข้อมูลที่เราเผยแพร่ออกไป
อืม ครับ
ก่อนว่าการดูแลต้นไม้ที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เผยแพร่กับคน
อืม
รอบข้างใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
อย่างเช่นบางทีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเราก็เริ่มทำงานด้วย
อา
บางที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เริ่มจะมาปรึกษาเหมือนกันนะคะว่าเขามีต้นไม้เดิมอยู่ใน พื้นที่แต่ว่า
อืม
กำลังจะสร้างอาคารใหม่เนี่ย
อืม
จะต้องทำยังไงจะจัดการกับต้นไม้ต้นไหนใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะพยายามแนะนำว่าให้เก็บต้นไม้ไว้ที่เดิมแต่ว่า
ล้อมยังไงย้ายยังไง ครับอืม ครับ
ปรับแบบนิดนึงไหมนะคะหรือว่ามีการป้องกัน
อืม อืม
ต้นไม้ต้นนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกองค์กรนะคะทุกคนเนี่ย ขอให้ พอรู้สึกเห็นคุณค่าของต้นไม้แล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะจัดการกันยังไงเนี่ยก็มาปรึกษาพวกเราที่เครือข่ายต้นไม้ในเมือง
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ก็ได้
คุณอรยายังแนะนำเทคนิคการตัดแต่งกิ่งอย่างถูกวิธีให้ทุกคนได้ทำเองง่ายๆ ก็คือให้ตัดชิดกับคอกิ่ง ให้เป็นแนวลง 45 องศา ก็จะทำให้ต้นไม้ปิดแผลเองได้ตามธรรมชาติ ฝากถึงผู้ชมทุกคนนะครับ หากเห็นต้นไม้ไหนไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ หากเห็นเป็นโพรง เสี่ยงจะโค่น หรือมีการโบกปูนทับแบบไม่สมบูรณ์ รวมทั้งหากทราบนะครับว่าจะมีการก่อสร้าง หรือการต้องตัดต้นไม้ ก็แจ้งไปที่กลุ่ม Big Trees ทั้งทางเว็บไซต์และ Facebook Fanpage เพื่อลมหายใจของเมือง เพื่อสุขภาพของทุกคน เพราะว่าประเทศที่เจริญแล้วไม่ได้วัดกันที่ป่าคอนกรีต แต่เมืองสีเขียวคือความยั่งยืน ฉะนั้นช่วยกันทำกรุงเทพให้เป็น Green Bangkok 2030 ตามเป้าหมายความยั่งยืนของสหประชาชาติครับ